สวัสดีครับ วันนี้รายการของเราจะมาพูดเรื่องมลภาวะของเสียงนะครับ ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติของเราอย่างกำลัง ถูกทำลายด้วย มลพิษ หรือที่เรียกกันว่ามลภาวะของสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมายถึงสภาพแวดล้อม ที่มีพิษเจือปนอยู่ จนถึงขีดที่สามารถเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายของเราได้นะครับ ได้แก่มลภาวะทางน้ำ มลภาวะของอากาศ มลภาวะของเสียง มลภาวะของดินเป็นต้น เรื่องของมลภาวะของสิ่งแวดล้อมนี้ทางรายการของเราก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมไปแล้วบ้างนะครับ ในบางเรื่องสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันกับท่านในขณะนี้ก็คือเรื่องมลภาวะทางเสียง คำว่ามลภาวะทางเสียงหมายถึงสภาพของเสียงที่เป็นพิษอันเนื่องมาจากความดังเกินที่หูจะทนได้ ซึ่งอาจทำให้อวัยวะและประสาทรับฟังเสียงของเรามีอาการผิดปกติ เสียงที่ดังติดต่อกันเป็นเวลานานอาจทำให้ ผู้ฟังรู้สึกหนวกหูและอารมณ์หงุดหงิดได้ สภาพเช่นนี้ก็กล่าวได้ว่ามีมลภาวะของเสียงเกิดขึ้น มลภาวะของเสียงมีผลกระทบทำให้ประสาทรับฟังเสียงของเราถูกรบกวนจนเกิดอาการผิดปกติ เช่น หูตึงหรือหูหนวกได้นะครับ ขณะที่เรารับฟังเสียง ที่มีสภาพเช่นนี้มักจะทำให้เกิดอาการหงุดหงิด เช่น ที่บ่นกันว่าหนวกหูเป็นต้นนะครับ ในสิ่งแวดล้อมในสมัยก่อนนั้น มักจะได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมพัดที่ผ่านต้นไม้ใบหญ้า เสียงล้อของเกวียน เสียงเสียดสีกับเพลง เสียงเหล่านี้น่าฟังมีความไพเราะและไม่ดังจนเกินไป แต่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนไปมาก มียวดยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เช่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เรือยนต์ เป็นต้น มีโรง มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ มีเสียงอึกทึกของเครื่องจักรบ้านเรือนและอาคารบางแห่งเปิดเครื่องเสียงขยาย เปิดวิทยุและโทรทัศน์ ดังเกินความจำเป็น ดังนั้นเสียงที่เราได้ยินได้ฟังในปัจจุบันมักจะเป็นเสียงอึกทึกที่ไม่น่าฟัง และดังจนเกินรบกวนประสาทซึ่งจะเป็นเสียงที่มีสภาพเป็นพิษ จึงกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้มนุษย์เรากำลังได้รับอันตรายจากสภาวะของเสียง และสภาวะสิ่งแวดล้อมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างหนึ่งคือ ภาวะของเสียงและเป็น เรื่องที่ทุกคนควรทราบ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเมือง ทั้งนี้เพื่อให้ได้ หาการหาทางหลีกเลี่ยงหรือป้องกันเพื่อมิให้เกิดปัญหา มลภาวะของเสียงหรือลดปัญหานี้ให้น้อยลง ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุและอากาศ เสียงจะเดินทางไปถึงหูของผู้ฟังได้ก็ต้องมีอากาศนั้นกั้นอยู่ระหว่างหูกับต้นเสียง นั่นหมายความว่าเสียงเดินทางผ่านสุญญากาศไม่ได้ ภายในหูของเรามีอวัยวะรับสั่นสะเทือนและมีระบบประสาทที่จะแปลความหมายของการสั่นสะเทือนเป็นเสียงต่างๆ อวัยวะรับฟัง การสั่นสะเทือนชิ้นแรกภายในหูของเราคือแก้วหู ซึ่งมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆปิดรูหูอยู่คล้ายกับหนังกรองที่ขึงตึง เมื่อต้นเสียงกำเนิดขึ้น เสียงก็จะเกิดการสั่นสะเทือน คลื่นการสั่นสะเทือนจะส่งผ่านมากับอากาศเข้าไปในรูหู และทำให้แก้วหูสั่นสะเทือน อำนาจการสั่นสะเทือนนี้จะถูกส่งต่ออวัยวะชิ้นต่างๆ ภายในหูส่วนกลางและไปยังประสาทรับฟังเสียง เสียงที่ดังมากเกิน แก้วหูจะสั่นด้วยช่วงที่กว้างมาก ระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูจะสั่นด้วยความถี่มาก นั่นก็คือหมายความว่าเสียงที่ดังและมีระดับที่สูง มากแก้วหูก็จะทำงานหนักที่สุด ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ลองนึกดูสิครับว่าในขณะที่ท่านได้ยินเสียงอึกทึกอยู่เป็นเวลานานๆ แก้วหูของท่านจะสั่นด้วยความแรงเป็นเวลา นานเท่าไหร่ ประสาทรับฟังเสียงก็ต้องถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงต่อระยะเวลาที่เราฟังเสียงมากขึ้นเท่านั้น ในสภาพเช่นนี้จะรู้สึกได้อย่างไร ท่านจะต้องมีอารมณ์หงุดหงิด กระตุ้นอย่างแรงอยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับ ถ้าท่านอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้อาจทำให้หูตึง คือเคยชินกับเสียงดังมากๆ เมื่อไปอยู่ที่ เสียงใครพูดก็ต้องพูดดังๆ จึงจะได้ยิน นอกจากนี้อาจทำให้หูของท่านผิดปกติไป และอาจถึงอาการหูหนวกได้ในที่สุดนะครับ การสั่นสะเทือนที่ช่วง กว้างมากจะเกิดเสียงที่ดังมาก ถ้าเราอยู่ไกลจากต้นกำเนิดเสียงจะได้ยินเสียงที่มีความดังน้อย ดังนั้นในการกำหนดความดังของเสียง พิจารณาในรูปแบบของความเข้มของเสียงที่หูได้รับ ซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงานของเสียงที่มาถึงหู และกำหนดเป็นมาตรฐานของความดังเช่นนี้ เช่น เสียงที่เบาที่สุด หูคนปกติสามารถได้ยินนั้น มีความดัง หกสิบ เดซิเบล เสียงเปิดหนังสือพิมพ์มีความดัง สามสิบ เดซิเบล เสียงพูดตามธรรมชาติมีความดัง มีความดัง หกสิบ เดซิเบล เสียงบนท้องถนนที่มีการจราจรหนาแน่น มีความดัง แปด สิบ เดซิเบล เสียงเครื่องจักรในโรงพิมพ์ที่มีความดัง หนึ่งร้อย เดซิเบล เสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องบินไอพ่น ขณะขึ้นจากสนามบินมีความดัง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และเสียงที่ดังที่สุดที่จะหู และเสียงที่ดังที่สุดที่หูจะทนได้นั้นมีความดังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เป็นต้น ตามข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกระบุว่า เสียงที่ปลอดภัยต่อกระบวนการรับฟังของเรามีความดังไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เมื่อได้ยินวันละ แปด ชั่วโมง ความดังของเสียงที่มากกว่านี้ถือ ถือได้ว่าเป็นมลพิษ เป็นมลพิษของเสียง ซึ่งอาจมีผลให้หูผิดปกติได้ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่ท่อไอเสีย แตกไหมครับ เสียงเกิดขึ้นนั้นมีความดังอยู่ในในสภาพเสียงที่เป็นพิษ ซึ่งสามารถทำอันตรายต่อหูของท่านได้ การแก้ไขมลภาวะของเสียงเป็นพิษอาจทำได้ดังนี้คือ จะต้องกำจัดต้นกำเนิดเสียงอึกทึกนั้นทั้งหมดไป และอีกวิธีหนึ่งคือหลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้บริเวณที่มีมลภาวะทางเสียงมากนะครับ <coughs> การกำจัดต้นเสียงอึกทึกนั้นทำได้โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ เสียงพยายามลด ความดังของเสียงให้น้อยลง เช่น รถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกก็ควรเปลี่ยนใหม่ทันที โดยไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนชาวบ้าน ผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรเร่งเร็วมากนัก เมื่อผ่านย่านชุมชนและควรใช้ท่อไอเสียที่มีความ ดังลดลงเป็นต้น สำหรับการหลีกเลี่ยงมลภาวะของเสียงนั้นคือไม่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่ที่มีเสียงอึกทึกเช่น โรงงานอุตสาหกรรม ริมถนนใหญ่หรือ ใกล้สนามบินเป็นต้น อย่างไรก็ดีนะครับ การใช้แผ่นกั้นเสียงหรือที่เรียกว่า Acoustic Board ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายกระดาษชานอ้อย ซึ่งเต็มไปด้วยรูที่ไม่ทะลุ อยู่ด้านหน้า แผ่นกั้นเสียงจะดูดกลืนพลังงานของเสียงให้น้อยลง ดังนั้นเมื่อนำมาเป็นผนังด้านหน้าที่กำเนิดเสียงอยู่ จะทำให้ความดังของเสียงที่ถูกหูของเราลดน้อยลงด้วย เรื่องของมลภาวะของเสียงที่คุยกับท่านผู้ชมในช่วงนี้นะครับ จะขอจบลง แค่นี้หวังว่าคงไม่เปิดโทรทัศน์ดังเกินความจำเป็น ซึ่งจะเป็นการช่วยลดมลภาวะของเสียงและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ